เออแบะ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  เออ เออแบะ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 เออ เออแบะแบะแบะ เออแบะแบะแบะ แบะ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 เออแบะ เออ
หยุด
อาบะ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 
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเดี๋ยวนี้นะเร็ว
เออเออเออ
มึงทำอะไรอ่ะส่งเงินมาให้กูเดี๋ยวนี้นะ
เอาไอ้นี่ใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อนสิวะกูแอบตามมันมาตั้งแต่ทางนู้นแล้วเว้ย
อ๋อ ที่แท้ก็เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนี่เอง
เฮ้ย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 มึงอย่ามาพูดจาให้กูดูเสียหายด้วยใครอาชีพเดียวกับมึงฮะ มึงอะมาเป็นโจรส่วนกูอะเป็นขโมยเว้ยแล้วอย่างอะนะเงินนี่กูก็ได้มาแล้วมึงอะไปหาเป้าหมายใหม่เลยไป ไป
นี่มึงกล้าผลักกูเหรอวะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกมึงช่วยให้เกียรติกูหน่อยได้ไหมวะกูยืนหัวโดอยู่นี่ทั้งคนนะเว้ยไม่เห็นหรือไง
เป็นใบก็อยู่ส่วนใบสิวะอย่ายุ่ง เมื่อกี้มึงบอกให้กูหาเป้าหมายใหม่ใช่ไหมได้งั้นมึงเนี่ยเป็นเป้าหมายของกูเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
มานี่ ตอนนี้เป้าหมายเขาคือมึงไม่ใช่กู กูไปก่อนละ
โอ้พี่ครับเราก็ทำอาชีพเดียวกันอ่ะพี่ปล่อยผมไปเถอะนะครับ
ใครทำอาชีพเดียวกับมึงวะฮะเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
โอ้พี่ผมมีเงินกันที่ไหนล่ะครับถ้าผมมีเงินอ่ะผมไม่มาขโมยแบบนี้หรอกครับพี่
หุบปากรีบเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
ผมไม่มีจริงๆครับพี่
ไม่มีมึงก็ต้องไปหาไม้กูเดี๋ยวนี้เร็ว
วันนี้ได้มาเท่าไหร่
เออ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะก็นิดหน่อยเองนิดเดียว
เอามาให้ฉันเลย
พี่ไม่เข้าใจว่ะทำไมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่หามาได้เนี่ยต้องเอาให้พัดทั้งหมดเลยอ่ะ ทั้งๆที่ตอนที่พี่แต่งงานกับพัดพี่ก็เอาสินสอดให้แล้วไม่ใช่เหรอ หลังแต่งงานทำไมพี่ยังต้องเอาเงินให้พัดอีกอ่ะไม่เข้าใจ
ทำไมงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันขอยกตัวอย่างง่ายๆให้พี่ฟังกันแล้วกันนะ ถ้าสมมติพี่ซื้อซิมโทรศัพท์มาหนึ่งซิม แต่ไม่ได้เติมเงินเข้าไปอะแล้วมันจะโทรได้ไหม ก็ไม่ได้ แล้วถ้าสมมติพี่ซื้อรถมาหนึ่งคัน แล้วไม่ได้เติมน้ำมันเข้าไปอะมันจะวิ่งได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ ดังนั้นนะนะผู้หญิงมันก็เหมือนรถนั่นแหละถ้าไม่ได้เติมน้ำมันเข้าไปมันก็จะหยุดอยู่กับที่ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วผู้หญิงก็เหมือนซิมโทรศัพท์ด้วยถ้าอยากใช้บริการต่างๆจากมันเนี่ยกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ ทีนี้เข้าใจหรือยัง
อ๋อ <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเออเข้าใจแล้วจ้ะเออเออเพิ่งเก็ตนะเนี่ย
ถ้าเข้าใจแล้วกรุณาเอาเงินมาด้วยค่ะ
ได้เลยจ้ะ
เร็วทั้งหมดนั่นแหละ ยี่สิบไม่พอ
ตอนนี้พี่ก็เติมเงินเข้าไปแล้วอะ พี่สามารถใช้บริการเต็มระบบ full option ได้แล้วใช่ไหม
ห้องยืมมึงยังจะใช้อีกเหรอ
เฮ้ยได้งั้นชอบเลย <laughs> ไป